ครับสะพาน อำเภอวังหิน มุมแดงครับทางด้านขวัญอุบล แม่ ทีมงานครูน้องนี่ทรงผมนี่ ทีมงานกะเหรี่ยงตกดอยครับกะเหรี่ยงชาวดอยชาวเหนือนี่เป็นทีมงานของดำดิน นี่ ตัวไหนเป็นพี่น้องกัน เจ้าได้ มุมแดงเขามีมาที่ 16,000 น้ำเงินสู้ที่ 4,000 นะชอบของน้อยครับครูน้อง ตัวใหญ่แต่ชอบของเล็ก ออกได้ออกครับทำได้ทำ สะโอ้ยสายสี่ลำตัวครับ ลองดูว่าเข่าในครับเด้งคืน ดูทรงผมครับขัดกันครับคู่นี้ ออกจากเกียนครับทางด้านของ โอ้ยซันโว เครื่องดื่มซันโวครับนี่ทีมงานของครูหน่องครูขัน คู่ต่อไปครับ 27,000 บาทครับ 27,000 บาท โอ้ยโยนด้วยซ้าย วางครับเด้งไม่คืน มาดูเข่าในครับ เต้ ข้างหลังต้องชอบข้างหลังไอ้เจ้าของ ซันโว ข้างหน้าไม่ชอบ แข้งขวาเลยโอ้ยโยนด้วยเข่าซ้ายขวัญอุบล เด้งด้วยเข่าขวาซ้ายคืน คู่ต่อไปให้มายืนรอที่มุมนะให้ยืนรอที่มุมโอ้ยแข้งขวาเข่าซ้าย มีลูกขวางไล่แขนครับทางด้านของ จบยกที่กับทางด้านของ กัปตันเคน จากฝั่งของหนองบัวบานครับรัตนบุรี ทีมงานป้อมปืนเกียรติมนเทพครับไปกับที่ 27,000 หลังจากนั้นก็จะเป็นคู่ของทางด้าน มังกรทองสจวุฒิเดชกับก้องศักดิ์สิทธิ์ครูโจ พยัคฆ์กวินสคำสั่งกับพลังพลสแสงจันทร์ แล้วก็จะมาคู่แสนเชิง สิทธิ์เจใหม่กับพยัคฆ์ดำสิทธิ์เจหนู วิทะเลทองกับทางด้านของเหนือศิลา วีรศักดิ์กับทางด้านของเพชรทักษิณ โลเหล็กหนองมี ขุนดันอันตราย มาดูเข่าไฟจับเหนียวจับกันมา โอ้ยจับ ขวา มาดูซ้าย แข้งซ้ายถีบซ้าย ซันโบ โอ้ยมาครับเด้งในใหม่ ตีด้วยขวาไปขวัญบอล เก้มขวาขึ้นมาซันโว ก็มีลูกขวางครับซันโว ขวาไปขวัญบอล เดี๋ยวดูเข่าขวาซ้าย ของซันโว มีลูกขวางครับตีด้วยเข่าขวาคนละเข่า เกียรติสวครับตี ขอบคุณครับหัวหน้าเกียรติสว แยกแล้วก็ต้องแยกครับ โอ้ยฮุกตัดซ้ายแล้วแข้งขวาตามครับทางด้านของซัมโมฮุกตัดซ้ายแข้งขวาตาม มา ต้องดูกันแบบหนังชีวิตครับตรงนี้มาแล้วทางด้านของซัมโม เขาขวาขึ้นไป ขวามาเต้นไม่คืน โอ้ยเข่านั่งไม่เข่าตอบ ซ้ายมา ตีด้วยเข่าปาขวาหมุนไป ตีแล้วแขนจิ้มด้วยเข่าขวาซ้าย ได้ลุ้นได้เชียร์ครับอย่างนี้ที่โอ้ยเอาพาลูกพักกระปุกนี้ ใครทำแตกครับนับ 1,000 ผู้ที่แตกจะได้500จากคณะกรรมการจัดการแข่งขันครับ เทศกาลหอมแดง จบยกที่3ครับบอลยกที่4ครับยกที่4ชักจะไม่แน่ซะแล้ว ของจิ้มขวาไป ดูไล่แขนแล้วก็เข้าซ้าย มาดูเต้นกับขวาเข้าซ้ายขวาบน ขวาขึ้นไป ซ้ายมา ขวาคืน เดินไม่เข้าขวาครับทางด้านของซันโว ขวาบนเตะ มา ถีบด้วยซ้ายแข้งซ้ายโอ้ยแม่แทงแล้วซ้ายขวาบน ขวาโต้คืน แม่มีลูกขวางครับทางด้านของซันโว ตี ถีบซ้ายถีบซ้ายแม่ เอาแล้ว ดู ขวาเต้นไปขวา ขวามาขวาคืน ดูก็อาวุธที่หลากหลายครับฮุกหมัดซ้ายแข้งซ้ายเข้าซ้ายขึ้นไปขวาบอลขวาขวาโอ้ยขวาไปซ้ายคืน ขวามา โอ้ย ฮุกหมัดซ้าย แข้งซ้ายโอ้ยตีซ้ายแข้งโอ้ยแม่มาชุดนี้ครับแต่ด้านของซันโว ศิษย์ครูหนองครับแม่ โชว์บาทาลูกพักครับ จบยกที่สี่ครับหมดยกที่สี่เดี๋ยวหนึ่งยกรู้กัน
จับได้อย่าบิดออกห่างนะแม่กดข้อแห้งเลย อย่าบิดออกได้ขา
การเล่นกันท่วนกันพี่น้องเล่นกันท่วนกัน มันสิบได้สอกัน คู่ต่อไปครับประสิทธิภาพกับทางด้าน กัปตันเคนครับ ประสิทธิภาพกับกัปตันเคน จะให้มาอยู่ที่มุมเลยครับอยู่เราที่มุมเลย หลังจากที่มวยคู่นี้ ต่อยเสร็จปุ๊บ รู้ผลแพ้ชนะแล้วก็ส่งกันเลยรับคู่ ประสิทธิภาพกับทางด้านของกัปตันเคน ยกที่5ยกสุดท้ายครับของคู่มวยเดิมพันไปกับที่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมวยไทย ที่ส่งรอบตัวครับหมัดเท้าเข่าศอก โอ้ยแข้งซ้ายแต่ละดอกครับ ถีบซ้าย โอ้ยมองมาดูว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงครับเด้งด้วยขวาสักโอ้ย แยกครับแยก โอ้ย แม่เตะแล้วแช่เตะแล้วโชว์ครับทางด้านของ ซันโวสิทธิ์ครูดอง แม่ครูดองขู่ขันครับมีของดีมาฝากพี่น้องเทศกาลหอมแดงครับขุมคำบางหินโอ้ยลูกโอ้ยกันลำตัวครับ เน้นเน้นเนื้อครับ แยกครับแยก โอ้ยแข้งโอ้ดีมาทานลูกพักอีกแล้วแม่ทางด้านของซันโมสิทธิ์ครูดองครับ แหมถือว่าอาวุธนี่หลากหลายครับทางด้านของซันโม แทงครับ ทางด้านของเด้งด้วยเข่าขวาไป มีครับยังไงลดละความพยายามทางด้านของ ขวัญอุบลศิษย์สอครับ ในช่วงปลายยกที่5มาดูว่า 8,000 บาทจะอยู่ที่ครับจบยกที่5ยกสุดท้าย